ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวจะมาตีปลาช่อนครับ แต่ว่าดันเจอกบ เดี๋ยวจะหยอกน้องกบซะก่อน โอ้ไปแล้ว มุดแล้ว มาหยอกน้องกบหยอกน้องกบ กัดแล้วต้องโดน โดนแล้วครับนะ ได้กบจริงๆมาหยกกบ นี่ครับ ใส่สวยเลยตัวนี้ เดี๋ยว จะปล่อยแล้วจะปล่อยแล้ว นี่ครับ ใส่นี่ หนาไปปนดีๆใส่นี่ ตัวอ้วนตับ เดี๋ยวสิไปแล้วเดี๋ยวสิไปแล้ว กัดกบยางครับกบยาง2ใบสปินของน้าแดงท่าแร่ครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยแต่ตกกบมา นี่ครับ กำบุหุ่มเลย สุดยอดมากครับ โอ้เดี๋ยวปล่อยแล้ว สุดยอดมากครับผม